นี่ขาหลังใส่แม่อีกโอ้โห เออ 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 โอ้คุณนี่หลีเว้ยโอ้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  อืม โอ้เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ฟีทุกคนทุกท่านนะมาดูครับตอนนี้พี่ดาว ออกไปงานนะครับไปช่วยงานพี่ฟางนะครับงานกีฬาสี ไปกับ รถคู่ใจพี่ดาวออกไปแต่เช้า ตอนนี้จันเจ้าเริ่มโวยวายอีกแล้วครับไม่ได้ไปกับพี่ครับดู โวยวายอีกแล้ว <laughs> ดูครับโอ้โห โวยวายมากครับแม่ จุ๊โอ้โหโอ้โห ตกมันแล้วโกรธแล้วโกรธพี่ดาวแล้ว ไม่หนูไม่ได้ไปด้วยอืออืออือฟาดงวงฟาดงาอือ ไหนมาคือพีแท้เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนนะส้นต่อใหม่เพื่อนนะเพื่อนนะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเนาะ งูกลางหางชี้ครับ อืออือ เอาพี่ปื้มไปไปแล้วหนูกันแล่นไปหาพี่ดาวอยู่ชุมพลเลยเด้อพี่ดาวไปช่วยงานอยู่ชุมพลนะครับช่วยงานพี่สาวพี่ฟาง <laughs> ดูดูอืออือ โอ้ยมีงากอีกงัดต่อใหม่คือพี่เสย เฮ้ย ดูครับดูครับ โอ้โหเตะโอ้ขาหลังเตะแม่เลย <laughs> โอ้เนาะเฮ้ยพี่หลงอย่าเข้าไปใกล้จันเจ้าเด้อ พี่หลงออกมาเร็ว พี่หลงออกมาเลยจันเจ้าตกมันแล้ว เออ เออชนแม่ชนแม่ แม่อะไรผิดไม่ไม่ยอมให้หนูรีบหย่านมเจ้าบอก <laughs> เออดูดูเล่นโซ่เอ้ย แฮ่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  อย่าเด้ออย่าเด้อ เวลาน้องเล่นโซ่ก็จะอันตรายนะครับบางทีไปพันคอพันอะไรได้ถ้าน้องนอนเล่นนะครับอันตรายนะเราก็ต้อง เฝ้าระวังตลอดนะครับดูเออเอาเอาเอา <laughs> โอ้ยเนาะ เอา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  เอาเอาเอา เฮ้เฮ้ลุกเลยลุกเลย เฮ้ลุกขึ้นมาเลย ลุกนั่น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  เออ อืม เฮ้ นักเลงติเดี๋ยวนี้ นักเลงติฮะ เออ โกรธแล้วโกรธแล้วเราบ่นก็โกรธเราแล้ว เออโอ้โห โอ้โห โอ้ยเนาะ เอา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  โกรธจริงอะไรจริงนะครับแม่เดี๋ยวนี้ เป็นตั้งแต่ก่อนพี่ดาวจะขึ้นรถไปแล้วนะครับคือเห็นรถมาจอดคือรู้เลยนะครับว่า พี่จะไปไหนแล้วน้องไม่ได้ไปด้วยนะจะรู้เลยนะครับ ก็จะโวยวายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วโดนพ่อเลินบุดุไปรอบหนึ่งนะครับเอาโซ่ไปพันคอนะ อันนี้ก็เลยต้องเฝ้าระวัง เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเนาะ แต่ถ้าพี่ดาวอยู่ไม่ได้ไปไหนก็ปกตินะครับน้องก็จะไม่เล่นแบบนี้นะครับอันนี้คือพี่ดาวไม่อยู่แล้วงอนนะงอนไม่ได้ไปด้วย มีกันหมดบ้านนะบ้านนี้นั่นนะ เพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนนะ เสียงดีเสียงดีวันนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ อืม <laughs> เจ็บขาบ่ล่ะนี่นั่ง อืม <laughs> โอ้เนาะ นั่นนะ โอ้ ดูครับโอ้อารมณ์เสียไม่ได้ไปกับพี่นะเดี๋ยวปีหน้าหนูก็ไปแล้วปีหน้าพี่เปื้มก็อยู่แต่กับ แม่แป้งกับพี่เดือนแล้วหนูก็จะไปงานแล้ว แป๊บเดียวเองอดทนเอาอดเอาอดเอา ขี้บ่นจริงๆนะครับจันเจ้านี่ <laughs> เออหันมาดูเราด้วย เออเออเออเฮงเห็นคนอยู่นะเฮงตกมันเพื่อ โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โห โอ้หมุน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  โอ้เตะแม่ด้วยโอ้ยเก่งนี่ดีนะเจ้าเอ้ย เฮ้ย ตีหอดแม่มันตอนนี้คือคุ้นเถอะละ อือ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  นั่นแหละนั่นแหละฟังเสียงบ่นนะครับ โอ้ยเตะแม่โอ้ยเตะแม่โอ้ คุ้นเด้อเนาะคุณคุณโอ้ ลูกไผคือมาคุ้นแท้ ฮะ เออ ซื้อกับเตะแม่แป้งเอา เออ แต่มันว่าหอดเวลายานมหนูเนาะหนูสิไปเครียดแม่อะไรอีกเลยเพิ่นเพิ่นอยากออกไปมากๆนะครับ ปีหน้าเดี๋ยวพอเลื่อนกับลุงดำพาหนูไปดอก อดเอาอดเอา โอ้คนอื่นอยากเป็นเด็กหน่อยอันนี้อยากใหญ่อย่างเดียวเลยใหญ่ไปไหนอย่างเดียวเลย มันเออขาหลังใส่แมวเอา เอานักเลงนี่ดีเว้ย นะครับ อืม นี่ขาหลังใส่แม่อีกโอ้โห เออ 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 โอ้คุณนี่เว้ยโอ้โอ้เอาเอาเอา โอ้ ลูกไผก็มาคุ้นแถว เอาแม่ไม่แป้ง ขาหลังไม่แป้งทีเดียวเจ้าหงายเงือบด้วยนั่นเออเออแม่หันมาแล้วเอา เอาแม่หันมาแล้วเอา เอา เออ เอาแม่หันมาแล้วบ่กล้าเฮ็ดตัว โอ้โจ้ยพ่อแม่ไปเลย นี่ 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 โอ้นักเลงของแท้ตัวนี้ โอ้นักเลงตัวกับแม่ โอ้จะได้กินนมมาเนาะมันนี่เป็นเสียว เอา เอาเพิ่นเพิ่นโอ้ดูนะครับดูความเป็นแม่นะ ลูกทำขนาดไหนก็ต้องถอยมาให้ลูกกินนมนะดู ดูถอยมาทีละนิดมาให้ลูกกินนมนะครับโอ้โหสุดยอด ถึงลูกจะดื้อซนขนาดไหนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพังจันทร์เจ้า by ปื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เอากินซ้ำนี่ก็กินเนาะพอบ่ให้เสียงแหบเนาะไปห้องต่อ